สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับหมอเชอรี่นะคะ จากเพจ ดอกเตอร์เชอรี่บิวตี้ค่ะ
แล้วก็พบกับหมอมิลลี่ค่ะ จากเพจ Tiny Milly ค่ะ
ต่อไปค่ะเป็นชาวราศีตุลนะคะต้องบอกนิสัยก่อนว่าคนราศีตุลเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคนราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างเก็บรายละเอียดเป็นคนที่ sensitive แต่ว่าจะเป็นคนที่พยายามที่จะเอาอกเอาใจผู้อื่นนะคะก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่น่าคบมากๆสำหรับชาวราศีตุลนะคะแต่ว่าใครที่เกิดราศีตุลแล้วอยากจะยิ่งเสริมเสน่ห์ให้กับตัวเองไปอีกจริงๆด้วยความน่ารักอ่อนหวานของคนราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ของตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะยิ่งเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองไปอีกเนี่ยเรื่องของผิวพรรณเนี่ยสำคัญสำหรับชาวราศีตุลนะคะต้องหมั่นดูแลผิวพรรณเนี่ยให้กระจ่างใสอยู่เสมอไม่ได้เน้นเรื่องความขาวค่ะแต่เน้นเรื่องความกระจ่างใสและดูเป็นสุขภาพดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลทีนี้ในเรื่องของความกระจ่างใสสุขภาพดีเนี่ยประเทศเราแดดแรงค่ะคุณหมอคะมีวิธีการแก้ไขหรือว่ามีวิธีการที่จะบำรุงดูแลรักษาตรงไหนให้มันกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ผิวที่สุขภาพดีนะคะ คือผิวที่อิ่มน้ำ
อ่า
ไม่ได้สำคัญที่สีผิว จะสีเข้มสีแทนสีขาวพวกเนี้ยไม่ได้เป็นประเด็นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สำคัญที่สุขภาพผิววิธีการที่ง่ายๆที่สุดคือดื่มน้ำ
ค่ะ อ่า
เช้ามาดื่มน้ำนะคะ ขอหนึ่งขวดลิตร ตอนสายอีกลิตรหนึ่ง พักเที่ยงอีกนะคะ
อ่า
ตอนบ่ายตอนเย็นขอให้ได้วันละหกลิตร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้วิธีที่ง่ายที่สุด นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการทานผักผลไม้ที่มีวิตามินและก็ไฟเบอร์สูง
อ่าค่ะ
เพราะว่าไฟเบอร์ตรงนี้ค่ะจะถูกนำมาใช้ในการสร้างคอลลาเจนให้ผิวมันเด้งดึงชุ่มฉ่ำขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าหมอคะทำทั้งหมดที่ว่าแล้วน้ำเนี่ยหืมดื่มเยอะมากผักเนี่ยเป็นกิโลละยังไม่ค่อยดีขึ้นเลย
อ่า ค่ะ อ่า อ่ะดื่มเท่ากับอาบไปแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ
อ่าใช่ ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องมาเริ่มพึ่งอาหารเสริมละ
อ่า
ค่ะ โดยที่อาหารเสริมที่แนะนำนะคะ หลักๆเนี่ยก็ควรที่จะประกอบด้วยคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซี
อืมค่ะ
นะคะแต่สำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆนะอาจจะทานวิตามิน อี เพิ่มขึ้นไปอีกด้วยแต่ว่าวิตามิน
อืมค่ะ
อี เนี่ยเนื่องจากเป็นวิตามินที่ตกค้างในร่างกาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทานควรที่จะไปเช็คระดับวิตามินก่อนที่เราจะเริ่มอาหารเสริมพวกนี้นะคะหรือถ้าสมมุติโอ้เนี่ยทานน้ำละทานผักละอาหารเสริมก็ทานละ
อ่าค่ะ ค่ะ
มันยังแห้งๆอยู่เลย
อ่ายังไม่สวยเลยอ่า
ทำยังไงดีตรงนี้ต้องพึ่งหมอละค่ะโดยที่ว่าเรานะคะจะมีโปรแกรมที่ช่วยเติมวิตามินนะคะไปที่ร่างกายเราโดยตรง
อ่า
ตรงนี้เนี่ยใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะโดยที่ว่าการเติมตรงนี้เราเรียกว่ารีฮอร์โมน
ค่ะ โอ้
รีฮอร์โมนคือการที่เราเติมสารตั้งต้นเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ในการที่ร่างกายเราเนี่ยจะได้สมมุติร่างกายเราต้องการคอลลาเจน
ค่ะ
เรามีสารตั้งต้นที่เราเติมไปให้ละเขาก็พร้อมที่จะเอามาสร้างได้ทันที
ค่ะ ค่ะ
หรือร่างกายเราต้องการอิลาสติน เราต้องการเอสโตรเจนเพิ่มนะคะเราก็มีสารตั้งต้นที่จะเอาตรงเนี้ยไปสร้างได้เลยทันที
ค่ะ
โดยที่ว่าสมมุติเราเราร่างกายเราต้องการเอสโตรเจน
ค่ะ
แต่เราไม่พร้อมอะ
ค่ะ อ่า
ผิวเราก็แห้งถูกไหมอ่า
อ่าอืม
แต่ถ้าสมมุติว่าอุ๊ยเดือนเนี้ยเราอิ่มหมีพีมันมากเลยดูแลตัวเองดีมากนะคะ
อ่ะ
เราไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่ม การที่เติมสารตัวนี้เพิ่มเข้าไปค่ะ ก็แค่ไปบำรุง
อ่า
ใช่ก็จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเทียบกับว่าเราจะต้องไปกินยาหรือว่าไปฉีดพวกฮอร์โมนอย่างอื่น
กินยาอ่า ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะคะสำหรับการบำรุงดูแลผิวในเมืองไทยค่ะ
ค่ะราศีพิจิกนะคะบอกก่อนคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยเขาเป็นคนลึกลับ เขาเป็นคนซับซ้อนนะคะ เป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะ เป็นคนที่จะอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดคุยหรือว่าพูดเรื่องส่วนตัวของตัวเองเท่าไหร่นะคะ จะเป็นคนที่เซ็กซี่มีเสน่ห์อะถ้าเป็นสาวเนี่ยต้องบอกว่าสาวราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่แบบแอบแซ่บเบาๆอ่าแอบแซ่บเบาๆนะ
แอบแซ่บ
สาวหนุ่มราศีพิจิกเนี่ยใครเห็นแล้วจำเป็นต้องต้องตาเลย เพราะว่าเขาจะมีความแบบแซ่บเบาๆ มีความหวานซ่อนเปรี้ยวในตัวพูดอย่างนี้แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์จุดหนึ่งนะคะ ที่ควรจะเสริมสำหรับใครที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ นี่เลยนะคะ คิ้วนะคะ คิ้วคือมงกุฎของหน้าใครที่เกิดราศีพิจิกนะคะ คิ้วของคุณเนี่ยนะคะ บางคนก็บอกว่าคิ้วโก่งแล้วดีเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วคิ้วที่ดีของคนราศีพิจิกคือคิ้วที่ได้รูปเหมาะกับผิวหน้าตัวเอง เหมาะกับหน้าของตัวเองนะคะ ไม่ต้องโก่งแบบโหใสฝออะไรขนาดนั้น ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แต่ควรเป็นคิ้วที่เหมาะกับรูปหน้าของตัวเองนะคะ คิ้วที่ดีเนี่ยนะง่ายที่สุดเลยนะคะ ไม่ควรขาด พูดอย่างนี้ ไม่ควรขาด ไม่ควรแหว่งนะ ขาดแหว่งหรือว่าสั้นไปเนี่ยไม่ดีนะคะ เพราะว่าคิ้วบางคิ้วสั้นคิ้วขาดคิ้วแหว่งเนี่ยมันส่งผลถึงคนที่จะเข้ามาในชีวิตเรา อาจจะเจอคนใหม่จริงใจรักสามเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยคิ้วก็คือควรที่จะยาวได้รูปเนาะ ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือคนคิ้วตก คิ้วตกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นราศีพิจิกหรือราศีไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเป็นคนที่เศร้ามีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายนะคะ รวมถึงเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิ้วเป็นจุดหนึ่งที่ชาวราศีพิจิกควรให้ความสำคัญ ทีนี้ว่าถ้าเกิดคิ้วตกอย่างเงี้ยค่ะ มีวิธีแก้ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคิ้วตกตรงนี้เราสามารถใช้เป็นเครื่องที่จะช่วยยกกระชับนะคะ เนื้อเยื่อตรงเนี้ยให้มันขึ้นมาได้
อ่า
อันนี้คือวิธีแรกง่ายที่สุด
ค่ะ
สมมุติวิธีนี้แล้วก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าขมับตอบ
อ่า
พอตอบปุ๊บเนื้อเยื่อมันหายไป
อ่า
คิ้วมันก็เลย
ค่ะ
drop ลงมาด้วย
ดรอปลงมาด้วยอ่า
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าขมับตอบตรงนี้ค่ะ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการเติม Hyaluronic Acid หรือว่าฟิลเลอร์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
พอเนื้อตรงนี้เราเต็มขึ้นนะคะ คิ้วเราเนี่ยมันก็จะถูกยกขึ้นโดยอัตโนมัติ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีจุดพิเศษอยู่เหมือนกับเป็น magical point ที่เราเติมแล้วเนี่ยคิ้วมันก็จะเด้งขึ้น
เด้งขึ้นมาเลยอ่า
อ่าแต่ว่าจะอยู่ตรงไหนตรงเนี้ยต้องมาคุยกับหมอเองนะคะ
นะเพราะว่าอ่าแต่ละคนนะตำแหน่งมันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นใช่ไหมคะอ่า
ใช่แล้วค่ะ แค่เติมนิดเดียวนะ คิ้วเราก็จะสามารถที่จะจิกลากพั่วมาได้
อ่านั่นแหละนะเอ่อจุดหนึ่งนะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือว่าคนอื่นที่หลงมาดูนะคะ
อ่า
ก็ถ้าอยากจะแก้โหงวเฮ้งตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็เรื่องของการงานการเงินวาสนาอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะต่อไปนะคะจะพูดถึงนะคะหนุ่มสาวราศีธนูค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคนราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากนะคะ เป็นคนที่จะอยู่กับตัวเองเยอะนะคะ เป็นคนทำอะไรเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นหนึ่งราศีที่อินดี้นะคะ คนราศีธนูเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรไม่เหมือนใคร ความคิดแหวกแนวนะคะ เป็นคนเอ่อจะใช้คำว่าแปลกก็ไม่ถูก ใช้คำว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยถ้าอยากจะปรับโงเ่เฮงนะคะ เสริมเสน่ห์จุดไหนเด่นนะคะสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยคือใบหน้ารูปไข่ นะคะ ใบหน้าที่เอ่อเรียกว่าโค้งสวยได้รูปเนาะ คือใบหน้าที่ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ใบหน้าที่โค้งสวยได้รูปของชาวราศีธนูเนี่ยจะถือว่าเป็นจุดเด่นที่เป็นจุดสำคัญเลยบนใบหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าใบหน้าดีนะคะ รูปไข่สวยได้รูปแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจะยิ่งเสริมดวงให้ชาวราศีธนูเนี่ยปังๆยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้ว่าหน้ารูปไข่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันนะของทุกๆราศีเลยอัน
ทุกคนใฝ่ฝัน
ทุกคนใฝ่ฝันนะคะ คุณหมอคะ ถ้าเราอยากจะมีหน้ารูปไข่เนี่ยมีวิธีเสริมหรือมีวิธีแก้ไขยังไงไหมคะ
จริงๆ หน้ารูปไข่เนี่ย อ่า ปรับได้ไม่ยากนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของแต่ละเคสเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของโหนกแก้มใหญ่
ค่ะ อ่า
บางคนมีปัญหาเรื่องของผิวตรงเนี้ยคล้อยหรือว่าตก
อ่า
ทำให้มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นเหมือนสามเหลี่ยมในแนวตั้งนะคะ
อ่า ค่ะ
มันไม่ไขสักทีนึง
อ่า
ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ คือเป็นวิธีการทำเม็ดลิปตะข่ายยกหน้า โดยที่ว่าตัวตะข่ายตรงเนี้ยจะช่วยปรับรูปหน้าเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่คนไข้เนี่ยเขาก็จะมีแผลแค่บริเวณไหล่ผม คือเป็นแค่รอยเข็มแค่นั้นเองนะคะ
อ่า
สำหรับเป็นการใส่ตัวตะข่ายเข้าไป
ค่ะ
นะ พอเราใส่เข้าไปในผิวเราเขาก็จะกางออกเพื่อที่จะ
อ่า
ยกกระชับขึ้นมา
อ่า มันก็จะดูสูงขึ้น
ใช่ค่ะตรงนี้เราสามารถเก็บได้ตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะตั้งแต่ช่วง
นะคะ อ่า
อ่า ร่องมุมปากนี้เลย
ยาวไปถึงตรงนี้เลยอ่า
ใช่ค่ะยาวขึ้นไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมปากตกนะคะ
ค่ะ
เรื่องของแก้มตอบ โหนกแก้ม หรือแม้กระทั่งขมับตอบตรงนี้เราสามารถ
โหอันนี้ทำทีเดียวนะ
เก็บขึ้นไปได้เลยใช่
อ่าทำทีเดียวช่วยทุกเรื่องเลยเนาะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าก็จะดูรูปไข่มากขึ้น แต่ว่าสำหรับบางคนที่มีคางตัดตรงนะคะ
อ่า
คือคางคางสั้น
อ่า
คางสั้นคางทู่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องทำเป็นตัวตะข่ายยกหน้าควบคู่กับการปรับรูปคางด้วยการฉีดฟิลเลอร์นิดนึงนะคะ คิดซะว่าเหมือนแต้มไฝเสน่ห์
อ่า
อ่านิดนึงนะคะ แต่ว่าเรามาเติมที่คางเพียงแค่นี้ก็จะทำให้รูปหน้าเนี่ยตั้งแต่ช่วงนี้มาจนถึงช่วงคางเนี่ยมันเป็นลายเดียวกัน
อ่าฮะ
เวลาคนดูก็จะสบายใจ
สบายใจสวยอ่ะ
สวยให้ทุกอย่าง
นะคะ อ่ะ นะ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีธนูนะ นอกจากจะอินดี้นะ โลกส่วนตัวสูงแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะเสริมดวงของตัวเองให้มันปังๆขึ้นไปอีกนะคะ ก็อย่าลืมว่าใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคนราศีมังกรเนี่ย ใครอยู่ด้วยแล้วสบาย เพราะคนราศีมังกรเป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนเจ้าวางแผนนะคะ ฉลาดคิดนู่นนี่นั่นนะ ยิ่งเป็นเรื่องการเงินเนี่ย ชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากๆเลยนะคะ จะเป็นคนที่คิดวางแผนทำอะไรเนี่ยละเอียดถี่ถ้วนทั้งทั้งหมดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่จะเสริมเสน่ห์นะคะ ให้ชาวราศีมังกรเนี่ยปังๆขึ้นไปนะคะ จะเป็นจุดนี้เลยค่ะ บริเวณกลางใบหน้าของเรานะคะ บริเวณจมูกนะคะ ซึ่งบริเวณจมูกเนี่ยจะรวมถึงเนี่ยตั้งแต่สันนะปลายจมูกรวมถึงปีกจมูกด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะเป๊ะปังมากในเรื่องของเงินนะ เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นที่ต้องตาต้องใจหรือเป็นที่สนใจของชาวราศีมังกรเป็นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหนึ่งที่อยากจะให้ระวังหรือว่าอยากจะให้เสริมให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ คือบริเวณจมูกนะคะ ก็คือจมูกเนี่ยปลายควรที่จะมีเนื้อนะ นอกจากจะมีสันแล้วเนี่ยนะ อย่างสันเราเราพูดกันอยู่ตลอดเวลานะ เรื่องเสริมเรื่องอะไรเนาะ แต่เรื่องของปลายเนี่ยก็ควรจะเป็นปลายที่กลมสวยนะคะ แล้วก็เรื่องของปีกจมูกเนี่ยควรเป็นปีกที่มีเนื้อ ปีกแคบเกินไปปีกเอ่อบางเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ควรที่จะเป็นตรงเนี้ยนะ ควรที่จะมีเนื้อเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะสวยได้รูป เพราะตรงเนี้ยสำคัญเรื่องของการเก็บเงินนะ เพราะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนิดนึงนะว่านอกจากคุณจะหาเงินเก่งแล้ว คุณใช้เงินเก่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการเสริมตรงนี้นะคะ จะเป็นการช่วยเสริมนะคะ ในเรื่องของการเก็บทรัพย์นะคะ ของการเก็บเงินให้อยู่ด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะคุณหมอ คนที่จมูกตรงเนี้ยเนื้อน้อยนะ หรือว่าไม่ได้รูปหรือว่าไม่สวยเนี่ยมีวิธีแก้ไขไหมคะ
หลักๆพื้นฐานจมูกของคนไทยนะคะ
ค่ะ
คือมีเนื้อที่ปีกจมูก
อ่า
มีเนื้อที่ปีกจมูก แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยมีวอลลุ่มอยู่ละ
อ่า
แต่ปีกกว้าง
อ่า
ปีกกว้าง ฐานกว้าง ถ้าทางโหงวเฮ้งเนี่ยเขาก็ว่าเงินจะไหลออก
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ ทีนี้ในส่วนของการแก้ไขนะบริเวณปีกจมูกที่กว้างเนี่ยเราทำยังไงได้บ้าง มีสองวิธี
ค่ะ
วิธีแรกเนี่ยคือการผ่าตัด
ค่ะ
ผ่าตัดเนี่ยเราจะเอาเนื้อจมูกออกนะคะ คือเนื้อช่วงปีกเนี่ยออก ส่วนว่าแผลจะอยู่ด้านในด้านนอกด้านข้างเล็กได้แค่ไหน ขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานจมูกที่เรามี
อ่าค่ะ
นะคะ นี่คือการผ่าตัด ดังนั้นเนี่ยการผ่าตัดปีกจมูก จึงเป็นการเป็นสถานการณ์ที่มีโอกาสที่จะเกิดแผลเป็นได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงนะคะของการผ่าตัดเพื่อลดปีกจมูก
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งนะคะคือเป็นการทำ wing resize wing resize คืออะไร
อืม
wing resize คือการที่เราค่ะใช้ไหมละลายนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ด้วยเทคนิคพิเศษที่จะเย็บกระชับปีกจมูกสองข้างเนี่ยให้มันเข้าหากัน
อ่า
ตรงนี้เราไม่ได้ตัดเนื้อออกนะคะ พอเราไม่ตัดเนื้อออกก็จะไม่มีแผลเป็น
ค่ะ
แต่ถามว่ามันจะเล็กเท่ากับการตัดเนื้อไหม อ๋อไม่เท่า
ไม่เท่า
เพราะว่าส่วนหนึ่งอะค่ะ คนไข้ของของหมอเนี่ย คือปีกเขาอะเนื้อเขาไม่ได้เยอะแต่มันแค่ฐานมันกว้าง
ค่ะ
มันยืดไกล
อ่ามันยืดไก่อ่า
ใช่ สิ่งที่เราทำก็คือให้มันเถิบเข้ามาหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้ปีกตรงนี้มันแคบลง
ค่ะ
โดยที่ว่าตรงนี้เขาก็จะให้ผลตลอดชีวิตนะคะ โดยที่ว่าคนไข้เนี่ยไม่ต้องพักฟื้นเลย
ค่ะ
นะคะ มีแค่รอยเข็มบริเวณใกล้ๆปีกจมูกแค่นั้นข้างละจุดนั่นเองนะคะ สำหรับ Wing Resize ค่ะยินดีค่ะ
นะคะ
แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดทางการแพทย์เนี่ย เขาจะมีวิธีการวัดปีก
อ่า
อ่ะ บางคนแบบ เอ๊ะ ฉัน ฉันตาห่าง ฉันตาแคบ ฉันควรจะยังไงดีกับปีกฉัน
อ่า
ฉันพอไหม
อ่า
อ่ะ เขาให้วัดอย่างนี้ค่ะ ให้คุณนั่งหน้าตรงนะ เอากระจกมาตั้งเลย
อ่ะทุกคน
ใครที่ดูข้างหน้านะ
อ่ะ
เอากระจกมาตั้งนะคะ แล้วก็ดูไปตามหมอ
ค่ะ ค่ะ
ดูที่ปีกจมูกนะคะปีกจมูก
ค่ะ
คุณเอาไม้บรรทัดหรือสายวัดอะทาบขึ้นไป
ค่ะ
มันไม่ควรจะเกินหัวตา
อ่า
ถ้าเกิดว่าปีกจมูกมาจนถึงตาดำ อันเนี้ย อันนี้กว้างแน่นอน แบบไม่ต้องคิดเลยนะคะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าบางคนแบบ
อ่า
อุ้ยฉันกว้าง ฉันกว้าง แต่ว่าเอามาวัดแล้วมันพอดีอะ
อ้าว
เออ อันเนี้ยคือไม่ได้กว้างนะ
นะ นะ อย่าคิดไปเองนะคะทุกคน
บาง ใช่
นะ
นะ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องมาแก้ไขจุดอื่นเพื่อที่จะทำให้ใบหน้าเราโดยรวมเนี่ยมันดูสวยขึ้น โลกเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ปีกจมูกค่ะ
นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชาวราศีกุมนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆคนราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ เป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนขี้น้อยใจนะคะ จะเป็นคนที่อารมณ์เนี่ยโคลงเคง นะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่จะเป็นคนที่แบบอ่าอ่อนหวานน่ารักนะอ่อนไหวง่ายเป็นคนขี้กลัวขี้ระแวงนะคะจะเป็นคนที่เหมือนจะขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะแต่จุดเนี้ยจุดอ่อนไหวง่ายจุดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเสน่ห์นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะแต่จุดหนึ่งที่ต้องเอ่อเสริมมากๆเลยนะคะก็คือเพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ในเรื่องของความอ่อนหวานน่ารักความขี้กลัวความอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเบ๊ลๆหวานๆอยู่แล้วเนี่ยจุดหนึ่งที่ควรเสริมเสน่ห์สำหรับชาวราศีกุมนะคะคือดวงตาค่ะนะดวงตาที่กลมโตนะคะดวงตาที่กลมโตนะคะสวยนะดวงตาบ้องแบวเขาจะเรียกว่าตาบ้องแบวอะเนาะตากลมโตสวยใสเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งนะคะที่ดีสำหรับชาวราศีกุมนะคะนอกเอ่อนอกเหนือจากนั้นนะคะบริเวณรอบดวงตาก็สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยหมองคล้ำนะคะความหย่อนคล้อยริ้วรอยใต้ดวงตานะคะหรือว่าหางตาที่ตกพูดง่ายๆเลยก็คือชาวราศีกุมเนี่ยจะเน้นอะไรเนี่ยขอให้เด่นทั้งดวงตานะคะดวงตากลมโตนะคะสวยได้รูปนะคะดวงตาหางตาไม่ตกนะคะแล้วก็รวมถึงริ้วรอยได้ใต้ดวงตานะคะคราวนี้ค่ะคนที่มีปัญหาเรื่องของดวงตาเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขได้ยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
หลักๆนะคะปัญหาใต้ตาเนี่ยหมอแบ่งออกเป็นปัญหาเรื่องความลึกกับความคล้ำละกัน ถึงแม้ว่าในหลายๆครั้งสองปัญหาเนี่ยมันจะมาคู่กัน
อ่า ค่ะ
นะคะ เอางี้ปัญหาเรื่องลึกก่อนเรื่องลึกเนี่ยง่ายที่สุดคือเป็นการเติมสารเติมเต็มก็คือฟิลเลอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเติมปุ๊บเต็มปั๊บแต่ว่าในบางเคสอาจจะไม่เหมาะเช่นใครบ้างที่ไม่เหมาะคือคนที่เป็นภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ อ่า
หรือเป็นคนที่ผิวบริเวณใต้ตาเนี่ยหย่อนคล้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะดูได้ยังไงลองเอานิ้วจับถ้าคีบขึ้นมาได้นี่แปลว่าไม่โอเคแล้วนะ
อ่า
นะ ถ้าเกิดคีบขึ้นมาได้แปลว่าตรงเนี้ย
อ่า ตรงนี้ใช่ไหม
คือผิวมันไม่ค่อยกระชับ
อ่า
พอไม่ค่อยกระชับแล้วเนี่ยฟิลเลอร์มันเป็นโมเลกุลมันหนัก
อ่ะ
มันอาจจะทำให้เกิดเป็นก้อนได้
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกเคส แต่แค่ว่ามีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะ
อ่าเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงนะคะอ่ะ
ใช่ อันนี้คือในส่วนของการแก้ไขเรื่องความลึก ส่วนมาแก้ไขปัญหาเรื่องความคล้ำ ง่ายที่สุดพักผ่อนให้เพียงพอ ทานน้ำเยอะๆ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติทำละหนูไม่ไหวแล้วค่ะหมออ่ะมาหาหมอเดี๋ยวหมอจัดการให้นะคะ
อ่า
ตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นการเติม Blink Eye เข้าไปนะคะ
ค่ะ
Blink Eye เนี่ยก็จะประกอบด้วยไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็มัลติวิตามิน แล้วก็ amino acid ต่างๆที่สกัดมา แล้วก็ใช้สำหรับการบำรุงใต้ตาโดยเฉพาะจะช่วยให้สีเนี่ยมันดีขึ้นทันทีเลยนะ หลังจากที่ทำ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ โดยที่ว่าในบางเคสนะคะ ที่มีทางใต้ตาลึกแล้วก็คล้ำมากๆเนี่ย เราอาจจะต้องทำสองวิธีควบคู่กัน
ต่อไปนะคะชาวราศีมีนนะคะต้องบอกค่ะว่าใครที่เกิดราศีมีนเนี่ยโดยพื้นนิสัยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รักอิสระเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเขาสักเท่าไหร่นะเขาจะเป็นคนที่อยู่กับตัวเองเยอะจะทำอะไรก็จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆเลยนะแล้วก็เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองสูงเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเนี่ยนะคะจุดหนึ่งนะที่ควรที่จะเสริมดวงให้ดีนะคะคือปากนะคะปากที่ดีอ่ะจะช่วยให้คุณเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของการพูดจาหาเงินแล้วนะคะก็จะเป็นการพูดจาแล้วใครฟังใครเชื่อใครฟังใครหลงนะจะเป็นเรื่องของการเสริมเสน่ห์ด้วยนะเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรมั่นใจตัวเองไงนะในเรื่องการงานในเรื่องความรักในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราพูดหรือว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะก็จำเป็นนะที่จะต้องมีรูปปากที่ดีถูกต้องตามโหงวเฮ้งนะคะซึ่งปากที่ดีเนี่ยนะคะก็จะเป็นปากที่อวบอิ่ม นะคะ สวยได้รูปนะที่เขาจะพูดกันบ่อยว่าไอ้ปากกระจับปากกระจับนี่แหละนะคะ ปากกระจับสวยได้รูปนะคะ อวบอิ่ม อันนี้ก็จะเป็นโหงวเฮ้งที่ดีนะคะ ควรจะเสริมสำหรับชาวราศีมีน ที่นี่ว่าปากกระจับนะคะ ปากสวยได้รูปอวบอิ่มเนี่ย เรามีวิธีเติมหรือว่ามีวิธีเสริมอย่างไรคะคุณหมอ
ถ้าเกิดว่าคนที่ริมฝีปากเนี่ยหนามากๆตรงเนี้ยอาจจะต้องผ่า
ค่ะ โอ
อ่า อัน้นี้ อันนี้คือกรณีที่หนามากๆ
อ่ะ ค่ะ
แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเทรนด์มันก็เปลี่ยนละ
อ่ะ
หนาก็คือ เอ้ย มันก็มีความเซ็กซี่
อ่ะเริ่มแบบใส่ฝออ่ะนะ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วส่วนตัวของหมอนะคะ อ่า เรื่องของปากเนี่ยไม่ได้สำคัญที่ว่าจะหนาหรือว่าจะบาง
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือทรงมันต้องสวย
อ่า
เวลาพูดอะไรเนี่ยคนเขาก็จะได้เคลิ้มๆนะบอกรอยก็จะได้ทัน
อ่าฟังแล้วก็อ่า
อ่าใช่
อ่า
แบบนั้นไปนะคะ ซึ่งวิธีที่เอาง่ายที่สุดละกัน ง่ายที่สุดวิธีการเติมฟิลเลอร์เข้าไปนะคะเพราะว่าวิธีนี้เนี่ยเราสามารถปรับรูปนะคะได้ทางริมฝีปากบน
อ่า
ริมฝีปากล่าง รวมถึงสามารถแก้ไขไอ้ร่องบริเวณปากได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ในการเติมฟิลเลอร์บริเวณปากเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่
อ่า
เพราะว่าหนึ่งคือบริเวณริมฝีปากเนี่ยมีเส้นเลือดมาเลี้ยงค่อนข้างเยอะ
อ่า นะคะ
ใช่ อย่างดูเวลาชกกันปากแตกก่อน
อ่ะ นะ
เพราะว่าเส้นเลือดมันเยอะนะคะคือโดนนิดนึงเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะช้ำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ยบริเวณริมฝีปากเรายิ่งเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองแห่งอาหาร
อ่า นะ
อาหารทั้งร้อนอ่า
ของกินอ่ะ
ทั้งของดองของกึ่งสุกกึ่งดิบพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะอาจจะนำพาเชื้อโรคเข้ามาได้
นะ ใครสายกินนะอ่า
ใช่ ใครสายกินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัดสินใจแล้วว่าจะทำฟิลเลอร์บริเวณริมฝีปากนะคะ
ค่ะ
ก็เลือกแพทย์ เลือกหมอนะคะ
นะ
แล้วก็เลือกตัวยานิดนึงนะคะที่ได้มาตรฐาน
ที่ นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้จะยังไง เอ๊ะ หรือว่าฉันต้องผ่าไม่ผ่านะ ก็ส่งรูปเข้ามาได้นะคะ หรือถ้าใครที่ไม่แน่ใจว่าเนี่ยฉันจะทำอย่างนี้ละ
นะคะ
ไม่รู้ถูกโหงวเฮ้งหรือเปล่า
อ่ะ
ก็ส่งไปที่ Tiny Milly ค่ะ
ข้อมูลจัดเต็มนะทั้งสายมูสายแพทย์นะคะอ่ะใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ หรือว่าใครที่อยากได้เอ่อ topic อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ